ช่วงสายลับขจัดกลิ่นร้ายกับ King Stella สนับสนุนโดย King Stella Nano Active ขจัดกลิ่นร้ายสลายกลิ่น108
สวัสดีค่ะ วันนี้ King Stella Nano Girl จะมาสร้างบรรยากาศความหอมให้กับทุกท่านภายในโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ โอ้โห เรียกว่าที่นี่นะคะ มีน้องหมาน้องแมวนะคะ มาเข้ารับการรักษากันเยอะมากๆตลอดทั้งวันเลยค่ะ แบบนี้แสดงว่าจะต้องมีปัญหาเรื่องกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ
ปกติโรงพยาบาลของเราก็จะทำความสะอาดสม่ำเสมอนะคะ ก็จะมีน้องหมาค่ะที่แบบมารักษาป่วยนะคะ
ค่ะ
ก็แบบมีแผลแล้วก็เป็นผิวหนังก็จะมีกลิ่นบ้างอะค่ะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่า King Stella Nano Active ช่วยจัดการกับปัญหากลิ่นเหล่านั้นได้ค่ะ
หอมสดชื่นดีนะคะ แล้วก็กำจัดกลิ่นอับได้ด้วยอะค่ะ
นี่แหละค่ะ สุดยอดเทคโนโลยีที่ไม่ใช่แค่กลบกลิ่น แต่ช่วยขจัดกลิ่นร้ายถึงต้นตอ ด้วยสารนาโนคลีนและ Odor X ลิขสิทธิ์เฉพาะจาก King Stella เท่านั้นค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ King Stella Nano Active ขจัดกลิ่นร้ายสลายกลิ่น108ค่ะ ที่มาช่วยสร้างบรรยากาศความหอมให้กับโรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้ค่ะ นอกจากนั้นวันนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์ของ King Stella มามอบให้กับพี่ๆที่นี่ด้วยนะคะ